อู้มาแล้วมาแล้วตัว A อู้หูเกือบเต็มเห็นไหมล่ะ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เลยอีดอกคุณผู้ชม total win หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปด บาท เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้เจอเจอถึงก็ พี จี สล็อตวอลเล็ตสล็อตแตกง่ายค่ะวันนี้คุณป้าปั่นอะไรอียิปต์ให้ดูนะคะอีบิกบายบุ๊กสตอรี่อะไรนั้นหีน้องแตดอะไรนั่นน่ะนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคุณป้าเติมไป ห้าพัน แล้วนะแต่แอดมินบอกว่าตัวเลขไม่ขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวรอดูกด future buy ได้ไหม อ่ะกดได้คุณผู้ชมลงทุนไป ห้าพัน เด้ออ่ะเห็นไหมมันทอนออกมาแล้วเหลือสอง สองพันเนี่ยมันซื้อไปเมื่อกี้อ่ะ เออก็ได้อยู่นะโอเคไม่มีปัญหาเล่นต่อดีกว่านะจ๊ะ
Okay.
เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมมีให้เลือกค่ะสิบ สิบห้าแล้วก็มีห้าแต่คูณไม่เท่ากันนะ นี่ก็จะคูณห้าคุณป้าเลือกคูณห้าไปเลยนะคะเพื่อความปังให้ดู ลองดูจ้ะ ไม่เสียหลายคุณคุณผู้ชมนะคะอียิปต์อียิปต์เกมนี้อียิปต์มาเห็นไหมคูณหกละ มันจะเริ่มต้นจากคูณห้าไปก่อนคูณหกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจ็ดครั้งสุดท้ายยังไงอาจจะเชื่อคุณป้าด้วยนะเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากแต่เราก็ต้องถ้ามันเข้ามันเข้าเลยมันแตกกระจุยกระจายเลยชิบหายไว้วอดไปหมดนะคะ อ่ะรอดูเลยนะคะ อ่าเห็นไหมได้ตะขอมาละได้ตัวไม้เท้าอุ้ยได้ตัวภาษาอังกฤษมาอีกคูณแปดคุณผู้ชมและสิบ สิบ สิบรวมเป็นโอ้โหหนึ่งพันยี่สิบสี่บาท total win เท่าไหร่ ดูคุณผู้ชมมันปังจริงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ หนึ่งพันเท่าไหร่หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปดบาทคุณผู้ชม เออเหลือ free spin อีกสามครั้งยังไงเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อจ้า ไม่ได้ fail ไปนะคะ เออ fail อีกแล้วพี่สาว ไม่ได้เลยนะคะอ่ะไม่เป็นไร total win เท่าไหร่รอบแรกเดี๋ยวมาดูกันเหรอหนึ่งพันสามร้อยสิบแปดบาทดูกันก่อนดูกันก่อนนะคะ อ่ะคุณผู้ชมซื้อ future buy อีกค่ะ นะคะไม่เป็นไรคุณผู้ชมซื้อไปเลยนะคะวัดดวงไปเลยคุณผู้ชม เล่นอย่างนี้มันก็ต้องวัดดวงอยู่แล้วนะหล่อนจะมาแคร์อะไร นะ เออดูนี่ดูนี่จะเล่นให้ดูคน คนเล่นวัดดวงเขาเป็นยังไงนี่ดูเลยนะคะ มา ฟรีสิบครั้งคูณห้าเริ่มไป free spin สิบคูณห้าเนี่ยเห็นไหมดอกแรกมาละแปดสิบละ เห็นไหม อ่ายังไง อืมเงียบเลยอีดอก ยังไม่เข้าอีกนะคะ โอ้โหขี้โมไว้ซะเยอะเลยฉันเนี่ยเอออ้าวไม่เป็นไรมาละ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  อุ้ยตัวงูอ่ะเสียดายอ่ะ เออแต่มันไม่มีในหน้าไงคุณผู้ชมตัวเจมได้ไหมไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้เลยคุณผู้ชม ไม่ได้เลยอ่ามาเคมาละนางเคาะละนางเคาะละ อีตัวหมากับอีตัวไก่มันเคาะให้เราละ มาแล้วตัว Q โอ้โหเอ้าเนี่ยยั่วแบบเนี้ยมาสิบ อ้ายตัว J มาอีกแล้วขอสิบได้ไหม อ้ายไม่เป็นไรคุณผู้ชม big win มาเท่าไหร่รอดูเลยนะคะเท่าไหร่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 เท่ากันไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ได้เดี๋ยวเติมใหม่ได้นะคะ big win หนึ่งพันสองร้อยแปดบาทอ่าละคุณผู้ชม ถือว่าดีนะ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ได้อยู่มา มาเท่าไหร่โอเคคุณผู้ชม total win เดี๋ยวเรามาดูเลยนะจ๊ะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง บาทโอเคไม่น่าเกลียดนะคะไม่น่าเกลียดเลย เอาจริงไม่น่าเกลียดไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้ออีกแน่นอนนะคะ bet สี่สิบ future buy เหลือยี่สิบพออุ้ยเออยี่สิบพอโอเคได้เดี๋ยวเหลือสองร้อยกว่าบาท ซื้อไปเลยนะคะวัดดวงวัดใจกันไปเลยให้มันรู้ให้มันปังให้มันรู้ค่ะเล่นให้มันรู้นะคะ และให้เล่นก็แบบเนาะดูก็เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูค่ะ เคล็ดไม่ลับมันมีอยู่ค่ะจับจุดให้ได้นะคะ เออมา ปั่นกันให้ดูเน้นๆเห็นๆไปเลยไม่มีนอกมีในนะคะ อ่ายังไง ยังไงคุณผู้ชมเลือกอะไรดีตอนนี้ เลือกไปแล้วค่ะสิบครั้งค่ะ โอ้ยหกครั้งคูณสิบเด้อหกครั้งเองแล้วก็คูณสิบเลย ก็เราเงินมันจะใกล้หมดแล้วอะเห็นไหม เนี่ยรอดูอีดอกถ้าดอกนี้ได้คือ คือต่อลมหายใจให้เราอีกครั้งนะคะ เออต่อลมหายใจให้เราอุ้ยงูอีดอกมาแล้วสุดท้ายก็มาจริงด้วย มาดวงตาเป็นหน้ากากนะคะไม่ได้ได้สองร้อยยี่สิบมาก่อนไม่เป็นไร ยังไปต่อค่ะ อึ๊บโอเคหมดละอีดอกเออมาหน่อยเค นะคะพอให้ฟื้นตัว J ต่อไหมเออแน่นอนอยู่แล้วพี่สาว Y ตัวโอ้ยตัว Y มาอีกแล้ว Y ฟรีโอ้โหเกือบเต็มหน้าคุณผู้ชม อุ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมล่ะมาเห็นไหมล่ะบอกแล้วมันมาแล้วมันมาเลยเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้สองพันกว่าบาทเด้อเอ้าคุณผู้ชม big win แล้ว ยังไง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 มึงเอ้ยยังไงยังไงมึงเอ้ยเจ็ดร้อยแล้ว mega win แล้ว mega win แล้วแปดร้อยแล้วแปดร้อยแล้วและเก้าร้อยและเก้าร้อย mega win เก้าร้อย หนึ่งพันแล้ว super mega win จ้า เออมันเลิศจีดอเท่าไหร่ super mega win สามพันแปดสิบบาทเลขสวยอีกแล้วนะคะ โอ้ยรอดตัววันนี้รอดตัวแล้วตานี้รอดตัวแล้วคุณผู้ชม total win เท่าไหร่ total win เท่าไหร่นะ สามพันสามร้อยสามสิบ บาทเลขสวยค่ะเลขสวยมากนะคะคุณผู้ชมและแน่นอนค่ะเมื่อเงินเราเพิ่มก็ bet เพิ่มสิคะสี่สิบบาทนะคะ อ๋อสามสิบหกบาทพอค่ะซื้อ future buy สองพันเจ็ดร้อยไม่เป็นไรเหลือติดอยู่เก้าร้อยยี่สิบนะ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม อะไรที่มันมี future buy ก็แนะนำให้ซื้อคุณผู้ชมมันจะได้เชื่อฉันมันไม่เสียหรอกนะคะ เนี่ยมึงดูกูแล้ววันนี้กูได้ เสียหรือได้อ่ะเดี๋ยวแหกตากันดูเลยนะคะ ปั่นเหมือนกันค่ะ ใช้คอมปั่นเหมือนกันนะคะ เว็บเดียวกันมันจะไปเข้าได้ยังไงวะ โอ้ เห็นไหมล่ะ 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 เออ bonus selection ค่ะ เท่าไหร่ ไปเลย เจ็ดครั้ง คูณสิบเหมือนเดิม รอดูได้ไม่ได้ ต้องได้เท่านั้น บอกในใจค่ะ กฎแห่งจักรวาลค่ะ กฎแห่งแรงดึงดูดอยู่แล้วนะคะ เออ เราต้องได้ เราต้องได้ อยู่แล้ว เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมล่ะ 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 เออ เห็นไหมล่ะ อีกแล้ว อู้ ได้ตัว Y มาอีกแล้ว ฟรีสาม เออ ได้ J มาหน่อยนะคะ มา อู้ ดอกนี้เกือบครึ่งหน้า อีดอกเกินครึ่ง โอ้โห เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ big win ไปแล้วไงล่ะ พวกมึง ดูเลย big win ไปเลย อีดอก เท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก บาท mega win นะคะ mega win หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก บาทนะคะ โอเค คูณสิบสี่อยู่ค่ะ สองครั้งสุดท้าย เห็นไหมล่ะ สามร้อยสอง บาท มา สามร้อยสอง บาท สี่สิบ สตางค์นะคะ เออ สุดท้ายไปฟรี เออ เขาให้แล้ว งู โอเค ครึ่งหน้า อีดอก และต่อเนื่องไหม ให้ไหม เออ ให้ได้อยู่นะคะ ยังได้อยู่ เออ ให้ได้อยู่ มาอีกสักช็อต ไม่ช็อต ช็อตเดียวเจาะ สองช็อต สามช็อตจอด ห้าร้อยยี่สิบบาท คุณผู้ชม total win เท่าไหร่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท คุ้มค่าอยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้อง worry ไม่ต้อง worry ซื้ออีก สองพันเจ็ดร้อย เหลือติดเครดิต สามร้อยเก้าสิบแปด บาท ก็ไม่เป็นไร ซื้อค่ะ อีดอก นะคะ มึงอยากได้เงินเขาก็ต้องซื้อค่ะ นะคะ ท่องไว้แบบนี้ก่อนนะคะ คิดบวกค่ะ คุณผู้ชม และสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราค่ะ bonus selection ไปเริ่ม ขอเลือก ลังเลแล้วกันอ่ะ เออ สิบครั้งแล้วกัน คูณห้าแต่สิบครั้งแล้วกัน ต้องได้แล้วนะ อีศาสตร์ ไม่งั้นนะ กูจบชีวิตลงตรงนี้เลยนะคะ มีคนรอสาบกูเยอะนะคะเนี่ย ตอนเนี้ย เออ ยังไง อืม นางขออาคูณห้า อือ มาแล้ว มาแล้วตัว A อู้หู เกือบเต็มเห็นไหมล่ะ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เลย อีดอก เห็นไหมล่ะ พวกมึงเห็นไหมล่ะ มาได้จริง นี่ไง มึงได้อีกแล้ว เจ็ดร้อยสิบสอง บาท อีดอก ตัว Y มาอีก โอ้ ตัว K ไม่ตาย มันได้เยอะ เห็นไหม ตัว K ครึ่งหน้าเลย เห็นไหมล่ะ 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 หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง บาท เห็นไหมล่ะ บอกแล้วทุกคน บอกแล้ว เห็นไหมอ่ะ ว่าไม่บอกนะ ซื้อเลย future buy เนี่ย มันเข้ามา mega win มึงเห็นไหม เห็นไหม <laughs> เห็นเถอะนะ โอ้ super mega win แล้ว อีดอก อ้าว ไม่ธรรมดา สองพัน ไปแล้ว คุณผู้ชม สองพันห้าร้อย สองพันเจ็ดร้อย สามพัน แล้ว เห็นไหมล่ะ คุณผู้ชม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่สิบสี่ บาท กี่ครั้งเอง สองสามครั้งเอง มึง เห็นไหมนะคะ เห็นไหมว่ามันได้จริงนะคะ เออ พอมันเอาอีอีเนี่ยเคาะปุ๊บมันปังเลย เดี๋ยวมันปังแน่อีดอก ถ้าอีนี่มันเอาไม้มาเคาะกันเนี่ย นะ อีหมากับอีไก่เนี่ยนะคะ ดูเลยค่ะ จับตาดูดีๆค่ะ เออ เปลี่ยนชีวิตเราได้เลยนะคะ คุณผู้ชม โอ้ดวงตาค่ะ แปดร้อยหกสิบสี่ บาท และให้ตะขอเป็นไม้อีก เท่าไหร่ เท่าไหร่ ดูเลย เออ big win ไปเลย แปดร้อยหกสิบสี่ บาท สุดจัดนะคะ สุดเลย สุดสะดุ้งเลยค่ะ คุณผู้ชม total win หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปด บาท พวกมึงเห็นไหมล่ะ บอกแล้วให้ซื้อ Future Buy นะคะ ตอนนี้เครดิตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน สามพันบาททั่วแล้วกัน เอา สามพันสองร้อย อะไรแบบเนี้ยน้องก็บวกมาแล้ว เห็นไหมว่ามันบวกได้จริงนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ พี จี Slot Wallet Slot แตกง่ายจ้านะคะ จะเจอกันคลิปหน้า ใครอยากเล่นก็คลิกลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า